คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับ4บวก4บวก4บวก3นะครับ หลักไหนกันบ้างนะครับ เลข4 2ตัวแรกนะครับ ก็คือ10บนตามด้วยเลข4ตัวที่3เป็น หน่วยบน แล้วก็เลข3เป็น10ล่างนะครับ4บวก4ได้8 8บวก4ได้12 แล้วก็12บวก3ก็เป็น15ใช้เฉพาะหลักหน่วยนะครับที่เป็นเลข5นำมาบวกกับเลขคงที่นะครับ เลขคงที่ในสูตรนี้ก็คือบวก0บวก1บวก4บวก3แล้วก็บวก1 5เลขด้วยกันนะครับ บวก0บวก1บวก4บวก3บวก1 5บวก0คงที่ก็ได้5นะครับ ดึงเลข5มานะครับ5บวก1คงที่ได้6 6บวก4คงที่ได้10เป็นแบบนี้ก็ใช้เฉพาะเลข0นะครับหลักหน่วย0บวก3คงที่ได้3 3บวก1คงที่ได้4หลัก10ล่างนะครับเราก็จะได้5 6 0 3 4ต่อไปนะครับ สูตรต่อไปก็คือหาหน่วยล่างนะครับ สูตรหน่วยล่างจะใช้อยู่3หลักนะครับบวกกัน สีส้มแล้วกันนะครับ ก็คือหลักร้อย บวก10บน บวกหน่วยบน รวมกันแล้วได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นำมาบวกกับเลขคงที่ บวก0บวก3บวก1บวก1บวก1หลักร้อยนะครับ0บวก10บนก็คือเลข4หน่วยบนก็เลข4นะครับ0บวก4บวก4ได้8นำเลข8มาบวกเลขคงที่นะครับ บวก0บวก3บวก1บวก1บวก1 5เลขนะครับ ดึง8มานะครับ8บวก0คงที่ได้8 8บวก3คงที่ได้11ใช้เฉพาะเลข1 1บวก1คงที่ได้2 2บวก1คงที่ก็ได้3 3บวก1คงที่ได้4นี่คือหน่วยล่างนะครับ เดี๋ยววงไว้ก่อนนะครับ หน่วยล่างก็จะได้เลข8เลข1เลข2เลข3แล้วก็เลข4ไม่งงนะครับฝั่งนี้นะครับตัวนี้หลัก10ล่างตัวนี้หลักหน่วยล่าง ได้มาแล้วนะครับ10ล่างนะครับ5 6 0 3 4หน่วยล่างได้เป็น8 1 2 3 4ทวนสูตรกันอีกทีนะครับ สูตร10ล่างนะครับสีม่วงนะครับ10บนบวก10บนบวกหน่วยบนบวก10ล่าง บวก0บวก1บวก4บวก3บวก1แล้วก็สูตรหน่วยล่างนะครับหลักร้อยนะครับบวก10บนบวกหน่วยบน บวก0บวก3บวก1บวก1บวก1ก็มาจับคู่กันนะครับจับคู่ง่ายๆเลย ตัวแรก5นะครับ5ก็จับคู่8นะครับเรียงไปอย่างนี้เลยก็ได้นะครับ5 8 5 1 5ก็มา2นะครับ5 3ตัวสุดท้ายก็เป็น5 4ต่อไปเลข6นะครับก็6 8 6 1 6 2 6 3 6 4เลข0นะครับ 08 01 02 03 04 มาถึงเลข3นะครับ38แบบนี้นะครับ31 32 33แล้วก็34ตัวสุดท้ายก็เป็นเลข4นะครับ4 8 4 1 4 2 4 3 4 4ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เอาหลัก10ล่างตั้งนะครับแล้วก็ตามด้วยหน่วยล่างนะครับ รวมๆก็25ชุดด้วยกัน เดี๋ยวก็สูตรต่อไปก็จะเป็นพวก เลขดับ เลขเด่นนะครับมาตัดให้เหลือน้อยชุดลง ได้ครบแล้วนะครับของวันที่16นะครับสูตรนี้นะครับที่เราหา16พฤศจิกายนไปดูผลกันครับ บนออก2 2 1ล่าง3 8สูตรที่เราหาก็คือ2ตัวล่างตรงๆนะครับ38มีไหม อยู่ตรงนี้นะครับ38ถูกต้องนะครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับ หาวันที่1ธันวาคม2567นะครับใช้วันที่16พฤศจิกายนนะครับเป็นตัวตั้ง สูตรอย่างที่บอกไปนะครับ สูตร10ล่างนะครับใช้4หลักนะครับ10บนบวก10บนบวกหน่วยบนบวกด้วย10ล่าง2บวก2บวก1บวก3รวมกันแล้วนะครับได้เท่าไหร่ตามด้วยเลขคงที่ เลขคงที่ในสูตรนี้ก็คือบวก0บวก1บวก4บวก3บวก1 2บวก2ได้4 4บวก1ได้5 5บวก3ก็ได้8นะครับนำ8บวกเลขคงที่8บวก0คงที่ได้8 8บวก1คงที่ได้9 9บวก4คงที่ได้13ใช้เฉพาะหลักหน่วยนะครับเป็นเลข3 3บวก3คงที่ได้6แล้วก็6นะครับบวก1คงที่ก็เป็น7นะครับ8 9 3 6 7อันนี้คือ10ล่างนะครับหลัก10ล่าง ต่อไปนะครับฝั่งขวาก็จะเป็น หน่วยล่างนะครับหน่วยล่างใช้อยู่3หลักบวกกัน หลักร้อย10บนแล้วก็หน่วยบน2บวก2บวก1รวมกันได้5นะครับ2บวก2ได้4 4บวก1ก็ได้5เลขคงที่นะครับของสูตรนี้ก็คือ บวก0บวก3บวก1บวก1บวก1ก็ดึงเลข5มานะครับ5บวก0คงที่ได้5 5บวก3คงที่ก็8นะครับ8บวก1คงที่ได้9 9บวก1คงที่ได้10ใช้เฉพาะเลข0แล้วก็0บวก1คงที่ก็ได้1หน่วยล่างนะครับเราก็จะได้เป็น5 8 9 0 1ก็จับคู่กันนะครับเหมือนตัวอย่างแรกที่จับคู่ให้ดูนะครับ ก็จะเป็น8 5 8 8 8 9 8 0 8 1แบบนี้นะครับ9 5 9 8 9 9 9 0 9 1ใครไม่ชอบเลขเบิ้ลก็ตัดได้นะครับ แต่เลขเบิ้ลก็มาบ่อยนะครับ จะตัดก็เสียได้เหมือนกันนะครับก็ลองคิดดูกันนะครับ ผลนะครับวันที่1ธันวา บนออก843ล่าง61หลัก10นะครับก็คือเลข6มีนะครับ เลข1หน่วยนะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับถูกต้องนะครับจับคู่กันก็ต้องออกอยู่แล้วนะครับ6 1 สูตรนี้นะครับต้องเข้าทั้ง2สูตรนะครับถึงจะได้นะครับก็ยากนิดนึงนะครับสำหรับ2ตัวล่างตรงๆนะครับ แต่ใครชอบนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับไปคำนวณต่อกันได้นะครับ ตัวอย่างต่อไป หางวดที่ผ่านมาล่าสุดนะครับ16 ธันวานะครับก็ใช้ของวันที่1 ธันวาคมเป็นตัวตั้ง สูตร10ล่างนะครับก็คือ10บนบวก10บน บวกหน่วยบนแล้วก็บวก10ล่าง4บวก4บวก3บวก6เลขคงที่ก่อนนะครับเดี๋ยวจะลืมนะครับ บวก0บวก1บวก4บวก3แล้วก็บวก1 4บวก4ได้8 10บนบวก10บนนะครับ8บวก3ได้11นะครับ แล้วก็11บวก6ก็เป็น17ใช้เฉพาะเลข7นะครับนำเลข7มาบวกเลขคงที่7บวก0คงที่ได้7 7บวก1คงที่ได้8 8บวก4คงที่ได้12ใช้เฉพาะหลักหน่วยเลข2 2บวก3คงที่ได้5 5บวก1คงที่ได้6 7 8 2 5 6เฉพาะเลข2นะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับ10ล่างนะครับก็จะได้7 8 2 5 6นะครับ มาดูหน่วยล่างกันนะครับ3หลักบวกกัน หลักร้อยบวก10บนบวกหน่วยบน8บวก4บวก3เลขคงที่ในสูตรนี้นะครับก็คือบวก3นะครับบวก0ก่อนนะครับ บวก0บวก3บวก1บวก1บวก1 8 บวก 4 ได้ 12 นะครับ แล้วก็ 12 บวก 3 ก็เป็น 15 ใช้เฉพาะเลข 5 นะครับ นำ 5 มาบวกเลขคงที่ 5 บวก 0 คงที่ได้ 5 5 บวก 3 คงที่ได้ 8 8 บวก 1 คงที่ได้ 9 9 บวก 1 คงที่ได้ 10 ใช้เฉพาะเลข 0 0 บวก 1 คงที่ได้ 1 ก็จะเป็น 5 เลขนี้นะครับ 5 8 9 0 แล้วก็ 1 นะครับ มาจับคู่ให้ดูนะครับ เผื่อใครยังจับคู่ไม่เป็นนะครับ ก็มาเลยนะครับ 7 8 2 5 6 อันนี้ 10 ล่างนะครับ แล้วก็หน่วยล่างเป็น 5 8 9 0 1 จับคู่กันเริ่มที่เลข 7 นะครับ ก็จะเป็น 7 5 7 8 7 9 7 0 แล้วก็ 7 1 8 5 8 8 8 9 8 0 8 1 ไม่งงนะครับ อย่างเลข 2 นะครับก็ 2 5 2 แล้วก็มา 8 2 มา 9 2 0 แล้วก็ 2 1 เลข 5 ก็เหมือนกันนะครับ 5 5 5 8 5 9 5 0 5 1 ต่อไปเลขสุดท้ายนะครับ ก็เป็นเลข 6 6 5 6 8 6 9 6 0 6 1 แบบนี้นะครับก็ได้ 25 ชุดนะครับ 16 ธันวานะครับได้แล้วนะครับ วันที่ 16 ธันวาบนออก 8 6 3 ล่าง 2 1 สูตรนี้คือสูตร 2 ตัวล่างตรงๆนะครับ ผลออก 2 1 มีไหมอยู่ไหมนะครับ 2 1 อยู่ตรงไหน 2 1 อยู่ตรงนี้นะครับ เข้ามาถูกต้องนะครับสำหรับเลข 2 1 16 ธันวานะครับ ก็จับคู่ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นของจริงเลยนะครับ หาวันที่ 2 มกราคม 2568 ออกอะไรก็ยังไม่มีใครรู้นะครับ ก็ใช้ของวันที่ 16 ธันวาคม 2567 นะครับเป็นตัวตั้ง บนออก 863 ล่าง 21 นะครับ ทวนสูตรกันอีกทีนะครับรอบสุดท้ายนะครับสำหรับสูตร 10 ล่างนะครับใช้ 4 หลักบวกกัน 10 บนบวก 10 บน บวกหน่วยบนตามด้วยบวก 10 ล่าง 6 บวก 6 บวก 3 บวก 2 รวมกันได้เท่าไหร่นะครับ มาบวกกับเลขคงที่ บวก 0 บวก 1 บวก 4 บวก 3 แล้วก็บวก 1 6 บวก 6 ได้ 12 นะครับ 12 บวก 3 ได้ 15 15 บวก 2 ได้ 17 ใช้เฉพาะเลข 7 นะครับนำ7บวกเลขคงที่7บวก 0 คงที่ได้ 7 7บวก 1 คงที่ได้ 8 8บวก 4 คงที่ได้ 12 ใช้เฉพาะหลักหน่วยก็เป็นเลข 2 นะครับ2บวก 3 คงที่ได้ 5 5บวก 1 คงที่ได้ 6 ก็จะเป็น 5 เลขนี้นะครับ7 8 2 5 แล้วก็ 6 สูตรต่อไปก็เป็น หน่วยล่าง หน่วยล่างนะครับใช้หลักร้อย บวก 10 บนบวกหน่วยบน8บวก6บวก3ตามด้วยเลขคงที่นะครับ บวก0บวก3บวก1บวก1แล้วก็บวก1 8บวก6ได้14นะครับ4 14นะครับ14 14บวก3ได้17แล้วก็นำเลข7นะครับมาบวกกับเลขคงที่7บวก0คงที่ได้7 7บวก3คงที่ได้10ใช้เฉพาะเลข0นะครับ0บวก1คงที่ได้1 1บวก1คงที่ได้2 2บวก1คงที่ก็ได้3นะครับ5เลขนี้ก็จะเป็นหน่วยล่าง7 0 1 2 3ได้ครบแล้วนะครับ10ล่างนะครับได้7 8 2 5 6ส่วนหน่วยล่างเป็น7 0 1 2 3ก็มาจับคู่กันนะครับ เริ่มที่77นะครับ77แล้วก็70 71 72 73ตัวต่อไปก็เลข8นะครับ87 80 81 82 83มาที่เลข2นะครับเป็น27 20 21 22 23เลข5นะครับ เลข50ล่างเลข7หน่วยล่างก็เป็น57 50 51 52 53ตัวสุดท้ายนะครับเป็นเลข6 6 7 6 0 6 1 6 2แล้วก็6 3นะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ25ชุดด้วยกันนะครับ2ตัวล่างตรงๆนะครับของวันที่2มกราคม2568นะครับ ก็ไปลุ้นกันนะครับ ต้องเข้าทั้ง2สูตรนะครับ ถึงจะได้นะครับสูตรนี้นะครับ ก็ยากนิดนึงนะครับ ใครชอบเลขไหนนะครับ ก็ลองเลือกเอาดูนะครับ จาก2ตัวล่างตรงนี้นะครับ แต่คลิปหน้าจะเป็นสูตรอะไรนะครับ มาติดตามกันดูนะครับ ใครอยากได้สูตรไหนนะครับ คอมเมนต์กันไว้นะครับ เดี๋ยว แอดมินจะหา และจะทยอยทำให้นะครับ ทุกสูตรนะครับในช่องของเราเป็นสูตรจากการคำนวณนะครับ ก็จะใช้แค่ 5 หลักมาบวกกันนะครับ หลักร้อย 10 บนหน่วยบน 10 ล่างแล้วก็หน่วยล่าง ตามด้วยเลขคงที่นะครับ สูตรก็มีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุดนะครับเป็นธรรมดานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ